บีเลิฟออกไปเดทกับอาเธอร์ทุกวัน ถึงแม้อาเธอร์จะรูปหล่อโปรไฟล์ดี แต่ด้วยความที่ไลฟ์สไตล์ของทั้งคู่ไม่เหมือนกัน อาเธอร์เองก็เริ่มสังเกตว่าบีเลิฟเปลี่ยนไปจากที่เขาเคยรู้จัก และบีเลิฟเองก็เริ่มไม่ค่อยโอเคกับความสุภาพบุรุษเว่อร์ๆของอาเธอร์ที่ไม่แตะต้องตัวเธอเลยแม้แต่น้อย พี่อาเธอร์คะ รอเลิฟตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ พอดีมี Limited Edition มาใหม่ เลิฟจะไปซื้อค่ะ
ได้ครับ เดี๋ยวพี่รออยู่ตรงนี้นะ
สถานที่ที่บีเลิฟเดทกับอาเธอร์ส่วนมากก็จะเป็นห้างสรรพสินค้า ร้านเสื้อผ้า กระเป๋าแบรนด์ต่างๆ บีเลิฟช้อปปิ้งและแต่งตัวเก่ง ชอบอยู่ในที่ที่ผู้คนพลุกพล่าน และชอบเป็นจุดสนใจของผู้คน ทำให้อาเธอร์เองก็ประหลาดใจกับพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปอย่างกับคนละคนแบบนี้
พี่จำได้ว่าน้องบีบอกว่าไม่ชอบกาแฟร้านนี้ไม่ใช่เหรอครับ เพราะมันแพง
อุ๊ย แพงอะไรกันคะ บ้านเลิฟรวยจะตาย กาแฟแก้วละไม่กี่ร้อย แพงตรงไหนอะคะ ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะคะ เลิฟพูดอะไรผิดเหรอคะพี่อาเธอร์
ไม่ผิดครับน้องบี
พี่อาเธอร์ขา เลิกเรียกว่าบีเฉยๆได้ไหมคะ เรียกบีเลิฟหรือเลิฟเฉยๆนะคะ
ก็เราเป็นคนบอกว่าให้พี่เรียกว่าบีไม่ใช่เหรอ
โอ๊ย ลืมๆไปเถอะค่ะ บีบีเฉิมๆคนนั้นไม่มีแล้วล่ะค่ะ จากนี้ไปมีแต่น้องเลิฟสุดแซ่บ อาเธอร์เริ่มรู้สึกแปลกๆกับการเปลี่ยนแปลงของหญิงสาวตรงหน้าอย่างมาก ทำไมคนเราถึงเปลี่ยนไปได้ไวอย่างกับคนละคนแบบนี้ ทั้งการแต่งตัว คำพูด รสนิยม และการกระทำ อุ๊ย อะไรกันคะเนี่ย อย่าบอกนะคะว่าจะพาเลิฟมาทานร้านนี้อะค่ะ ไม่เอานะคะ ไม่ไหวอะค่ะ
ทำไมเหรอครับ บีว่าไม่โอเคเหรอครับ แต่พี่ว่าก็โอเคนะทานร้านเนี้ย
โอ๊ย พี่อาเธอร์ถามแบบนี้ได้ไงคะ ก็ดูบีเลิฟแต่งตัวสิคะ จะให้มานั่งทานร้านแบบนี้ ไม่ไหวนะคะ อึดอัดจะตาย
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย ร้านเนี้ยเราก็ทานด้วยกันแล้วนี่
เป็นสิคะ เป็นมากด้วย เกิดมาบีเลิฟยังไม่เคยกินร้านอาหารอะไรที่มันเล็กแบบนี้เลย อึดอัดจะตาย ไม่เอาอะค่ะ กลับค่ะ ไม่กิน อาเธอร์ตกใจกับกิริยาของบีเลิฟมาก แต่เขาก็ไม่ได้ตอบโต้หรือพูดอะไร ก็ได้แต่พาเธอกลับไปส่งที่บ้าน หลายอาทิตย์ต่อมา นี่ยายบิลีฟ ฉันได้ข่าวว่าถ้าเรียนจบเธอจะไปต่อที่เมืองนอกเหรอ ใช่ค่ะ ทำไมเธอจะต้องอยู่เหนือหลานของฉันให้ได้เลยใช่มะ หมายความว่ายังไงคะคุณยาย หนูก็แค่ไปเรียนต่อ ส่วนหลานรักคุณยายจะยังไงหนูไม่เคยสนใจอยู่แล้วนะคะ เลิกเอามาเกี่ยวกันได้แล้วนะคะ ฉันไม่เชื่อน้ำหน้าคนแบบแกหรอก แกมันใฝ่สูงเหมือนแม่แก หนูบอกแล้วนะคะ ว่าหนูจะเป็นยังไงก็ไม่เกี่ยวกับคุณแม่ อีกอย่างยายบีเลิฟก็แม่เดียวกับหนูไม่ใช่หรอคะคุณยาย ไม่ใช่ แม่ของแกไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับฉันและหลานของฉันเลยแม้แต่นิดเดียว หมายความว่ายังไงคะ พอสักทีคุณอมรศรี หยุดสิ่งที่คุณกำลังจะพูดสักที อ้าว คุณโสภา มามาได้ยังไงคะ คุณคงลืมข้อตกลงของเราหมดแล้วสินะ คุณย่ามาทำอะไรคะ ย่ามีธุระนิดหน่อยนะจ๊ะลูก ฉันยกอภิสิทธิ์ให้คุณปกครองคนในบ้านแทนฉันทุกอย่างตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปี อะไรกัน ฉันก็ดูแลยายบิลลี่มาตลอดเหมือนกันนะคะ แล้วความรักล่ะ เธอได้มอบให้เขาบ้างไหม เธอทุ่มเททุกอย่างให้ยายบิลเลิฟ ตามใจจนแทบจะเรียนไม่จบ เธอกำลังทำร้ายหลานตัวเองอยู่รู้ไหม เรื่องทั้งหมดมันก็เกิดขึ้นเพราะคุณเองไม่ใช่นั่นหรอ คุณโสภา ยี่สิบสี่ ปีก่อน คุณโสภาที่รักชอบพอกับคุณอมรศรีตกลงกันว่าจะให้ลูกสาวและลูกชายแต่งงานกัน โดยที่พวกเธอไม่รู้ว่าลูกชายของเขานั้นมีคนรักอยู่แล้ว ด้านลูกสาวของอมรศรีก็ตกหลุมรักลูกชายของโสภาตั้งแต่แรกพบ เธอทำทุกอย่างเพื่อได้ครอบครองเขา เธอออกอุบายให้ธเนศมาพบเธอที่ห้องและแกล้งทำโวยวายว่าธเนศทำร้ายจิตใจเธอ อมรศรีผู้เป็นแม่จึงไม่ยอม ทั้งคู่จึงแต่งงานกันเพื่อรักษาชื่อเสียงแก่วงตระกูล เมื่อทั้งคู่แต่งงานกันได้สักพัก ทั้งโสภาและอมรศรีก็อยากจะมีหลานเพื่อสืบทอด ธเนศพยายามหลบหน้าอังสนาด้วยการไปค้างที่บ้านของคนรักของเขาบ่อยๆ กรกนกเป็นคนรักของธเนศ เธอไม่รู้จะทำยังไงกับการแต่งงานของธเนศและอังสนา จึงยอมเป็นเมียเก็บลับๆไปแบบนั้น แต่ความรักที่สุกงอมของทั้งคู่ทำให้กรกนกตั้งท้องขึ้นมา ธเนศรีบไปบอกโสภาเรื่องนี้ โสภาทั้งดีใจและโกรธในเวลาเดียวกัน เพราะอังสนามีปัญหาเรื่องมีบุตรยาก จึงต้องพึ่งวิทยาศาสตร์ในการมีลูกกับธเนศ หมดเงินไปหลายบาท อังสนาก็ยังไม่ท้องสักที เธอจึงตัดสินใจรับกรกนกเข้ามาอยู่ร่วมชายคา เป็นเมียอีกคนของธเนศ หลังจากกรกนกย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านได้ไม่นาน อังสนาก็ตั้งท้องด้วยวิธีทางวิทยาศาสตร์จนได้ ธเนศดีใจที่จะมีลูกพร้อมกันถึงสองคน แต่อังสนามีปัญหาเรื่องมดลูก ทำให้เธอมีอาการครรภ์เป็นพิษอยู่เสมอ ธเนศดูแลภรรยาทั้งสองอย่างดี แต่เขาก็ยังคงนอนกับกรกนกเท่านั้น หลายเดือนต่อมากรกนกถึงกำหนดคลอด ในขณะที่อังสนาจะคลอดในอีกสองเดือน อังสนาเกิดภาวะเครียดสะสม บวกกับอาการครรภ์เป็นพิษ จึงต้องถูกแอดมิดด่วน ด้านกรกนกคลอดลูกสาวน่าเกลียดน่าชังออกมา และห้านาทีให้หลัง อังสนาก็คลอดลูกสาวด้วยวิธีการผ่าคลอดเช่นกัน โชคร้ายที่อาการเธอไม่ดี ตกเลือดอย่างหนักและเสียชีวิตในเวลาถัดมา ในขณะที่ลูกสาวของเธอก็ไม่แข็งแรง เซลล์บางอย่างยังถูกสร้างไม่ครบ ทางโรงพยาบาลจึงแนะนำให้ปลูกถ่ายเซลล์จากลูกสาวคนโตที่คลอดออกมาเป็นปกติให้กับลูกสาวคนเล็กของเขา แน่นอนว่ากรกนกยินยอมให้ผ่าตัดลูกของเธอ การผ่าตัดผ่านไปได้ด้วยดี ลูกสาวของเขาทั้งคู่ปลอดภัย พวกเธอทำให้ฉันสูญเสียลูกสาวสุดที่รัก และเกือบจะเสียหลานอีกคน พวกเธอต้องรับผิดชอบ กรกนกเลี้ยงดูลูกสาวทั้งสองของธเนศให้ดื่มนมเธอและทนุถนอมด้วยความรัก จนทั้งคู่อายุได้หนึ่งขวบเต็ม คุณแม่คะ หนูคิดว่าเด็กๆทั้งสองหย่านมกันแล้ว หนูจะขอย้ายไปอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดนะคะ หนูจะไปทำไม ก็อยู่ที่นี่เลี้ยงดูเจ้าบีหนึ่งกับบีสองไปก็ได้นี่ลูก ไม่ดีกว่าค่ะ เรื่องราวมันวุ่นวายแบบนี้ ส่วนหนึ่งก็เป็นความผิดของหนูที่ยอมเป็นเมียเก็บและมีลูกกับคุณธเนศ อย่าโทษตัวเองแบบนั้น แม่เองก็มีส่วนผิด สุดท้ายโสภาจึงยอมให้กรกนกย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด โดยที่เธอก็ย้ายไปด้วย และมอบอำนาจการปกครองต่างๆในบ้านให้เป็นหน้าที่ของอมรศรีชดเชยในสิ่งที่เกิดขึ้น เธอไม่ได้สูญเสียลูกแบบฉัน เธอก็พูดได้สิ เธอลองให้ลูกเธอตายแบบฉันไหมล่ะ ใจเย็นๆนะคะ คุณย่าคุณยาย หยุดพูดไปเลย คุณลืมอะไรไปหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ยายบีลีฟ ยายบีเลิฟก็คงตายไปแล้ว บีเลิฟยืนแอบฟังเหตุการณ์อยู่สักพัก เธอตกใจมากที่รู้ว่าตัวเองอยู่รอดได้ก็เพราะการปลูกถ่ายเซลล์จากบีลีฟ บีเลิฟเสียใจอย่างหนักและรู้สึกทำตัวไม่ถูกกับเรื่องที่ได้ยิน เธอขับรถออกจากบ้านไปด้วยความเร็วสูง ไม่นานทางโรงพยาบาลก็โทรเข้ามาบอกว่าบีเลิฟประสบอุบัติเหตุอาการสาหัส คนไข้เสียเลือดมาก ทำให้เลือดไม่สามารถไปเลี้ยงเซลล์บางเซลล์ที่ถูกปลูกถ่ายมาตั้งแต่เกิดได้ ตอนนี้อาการน่าห่วงมากครับ ไม่นะคะคุณหมอ ฉันเสียหลานไปอีกไม่ได้ ฉันจะมางานศพคนผมดำอีกไม่ได้นะคะ แล้วพอจะมีทางรักษาไหมคะคุณหมอ ด้วยความที่คนไข้ปลูกถ่ายเซลล์มาตั้งแต่เกิด ดังนั้นคนไข้จำเป็นต้องปลูกถ่ายเซลล์ใหม่อีกครั้งครับ เอาเลยครับ เท่าไหร่ก็ได้ผมยอมจ่าย แต่ว่าเซลล์ที่ปลูกถ่ายจะต้องเป็นเซลล์เดียวกับตอนที่ทำคลอดนะครับ ฉันค่ะ ยัยนั่นปลูกถ่ายเซลล์กับฉันเอง ฉันยิ่งยอมให้ปลูกถ่ายอีกรอบค่ะ แต่ว่ามันอันตรายมากเลยนะลูก ใช่ครับ โอกาสคือ ห้าสิบห้าสิบ นะครับ คุณสองคนอาจมีคนใดคนหนึ่งไม่ฟื้น หรือถ้าแย่กว่านั้นก็คือไม่ฟื้นทั้งคู่นะครับ ค่ะ อย่างน้อยโอกาสก็คือ ห้าสิบ ยังดีกว่าเรานั่งดูยัยนั่นอาการแย่ลงเรื่อยๆนะคะ หนูคิดดีแล้วเหรอลูก หนูอาจจะไม่ฟื้นอีกเลยก็ได้นะลูกนะ จริงนะลูก บีลีฟ หนูจะยอมช่วยชีวิตยายบีเลิฟใช่ไหมลูก ค่ะคุณยาย จะให้ทำยังไงได้ล่ะคะ ชีวิตบีลีฟถูกผูกชะตามากับบีเลิฟ ให้เกิดมาพร้อมกัน ถึงจะคนละท้องแต่ก็มีเซลล์เดียวกัน เป็นแฝดคนละฝา จะให้หนูนั่งดูน้องทรุดลงเรื่อยๆแบบนี้ก็คงไม่ได้หรอกค่ะ งั้นก็ไปช่วยน้องกันลูก บีเลิฟหลานยายต้องปลอดภัยนะลูก สิบสอง ชั่วโมงผ่านไป คุณหมอแจ้งว่าการผ่าตัดผ่านไปได้ด้วยดี ทั้งคู่อยู่ในระยะปลอดภัย ไม่มีอาการแทรกซ้อน แต่ต้องดูอาการตอนฟื้นอีกครั้งว่าร่างกายของพวกเขาจะรับเซลล์ครั้งนี้ไหม และอีกคนที่ถูกปลูกถ่ายเซลล์ ร่างกายจะรับไหวหรือเปล่า หลานรักของยาย ฟื้นเร็วๆนะลูก หนูต้องหายนะลูก ทันทีที่รู้ข่าวว่าบีเลิฟประสบอุบัติเหตุ อาเธอร์ก็รีบมาเยี่ยมเธอในทันที อุ๊ย โอ๊ย ปวดหัวจังเลย
ฟื้นแล้วเหรอครับ
เอ่อ พี่อาเธอร์คะ คือว่าเลิฟ เอ่อ
อย่าเพิ่งรีบลุก พักผ่อนเยอะๆนะ เดี๋ยวถ้าหายอ่ะ พี่จะพาไปเที่ยวมาลดีฟเลยนะ
บีเลิฟรู้สึกผิด จึงสารภาพทุกอย่างให้อาเธอร์ฟัง ตั้งแต่เรื่องให้บีลีฟปลอมตัวเป็นเธอ และไปเดทกับเขาร่วมสองเดือน เธอมั่นใจว่าคนที่เขารักและอยากหมั้นด้วยจริงๆ ไม่ใช่เธอ และเธอก็มั่นใจเช่นกันว่าเขาเองก็ไม่ใช่สเปคของเธออย่างที่เธอคิด
ครับ ไม่เป็นไรครับ พี่ก็ขอบคุณเหมือนกันที่ยอมรับความจริงกับพี่
ขอบคุณมากนะคะพี่อาเธอร์ แต่บีลีฟก็คงโกรธบีเลิฟอยู่นะคะ เพราะไม่เห็นมาเยี่ยมบีเลิฟเลย
คงไม่ใช่แบบนั้นหรอก
อ้าวคุณพ่อ สวัสดีค่ะ ฟื้นแล้วเหรอลูก ใช่ค่ะคุณพ่อ
บีเลิฟพักผ่อนเยอะๆนะครับ เดี๋ยวบีลีฟก็มาเยี่ยมเองแหละ อย่าไปคิดมาก
หลังจากปลูกถ่ายเซลล์ให้หนูไป ยายบีหนึ่งยังไม่ฟื้นเลยลูก ฮะ อะไรนะคะ ทันทีที่อาเธอร์รู้ว่าบีลีฟยังไม่ฟื้นจากการผ่าตัดใหญ่ เพราะนี่คือการผ่าตัดครั้งที่สองของเธอแล้ว ร่างกายจึงต้องปรับสภาพอย่างหนัก ทำให้เธอยังไม่ฟื้น อาเธอร์มาเฝ้าเธอทุกวันทุกเวลา ร่วมอาทิตย์แล้วที่เธอยังคงหลับอยู่บนเตียงแบบนั้น
ตื่นสักทีนะ นอนนานจัง
อ้าว พี่อาเธอร์มาได้ยังไงคะ เอ่อ บีนอนไปนานแค่ไหนคะ
อืม ก็หนึ่งอาทิตย์พอดีเลยครับ
แล้วคนอื่นๆไปไหนหมดเหรอคะ
ก็มีพี่อยู่ตรงนี้ทั้งคนแล้วไงล่ะบีลีฟ
ก็บี เอ๊ะ เมื่อกี้เรียกอะไรนะคะ
บีลีฟ
พี่อาเธอร์
พี่รู้ความจริงหมดแล้วนะ รอเคลียร์อยู่เลย แสบจริงๆนะเนี่ย สองคนเนี้ย
พี่อาเธอร์
ครับ เรียกบ่อยจัง
บีลีฟดีใจจนพูดไม่ออก เธอไม่คิดเลยว่าหลังจากผ่านเหตุการณ์ร้ายๆ มันจะกลายเป็นดีได้ขนาดนี้ บีลีฟอยู่นี่เอง คือบี ฉันขอโทษนะ ในทุกเรื่องที่ฉันไม่ดีกับเธอ ฉันไม่เคยโกรธเธอเลย บีสอง ฉันสัญญานะ ว่านับจากนี้ไป ฉันจะเป็นน้องสาวที่ดีของเธอ อะไรนะ น้องสาวเหรอ ใช่สิ พี่บีลีฟ สองพี่น้องปรับความเข้าใจกันและหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน หลังจากบีลีฟออกจากโรงพยาบาล ทุกอย่างก็ดีขึ้น ยายอมรศรีก็มาขอโทษที่เคยทำไม่ดีกับเธอ และขอบคุณที่เธอช่วยชีวิตหลานสาวคนเดียวของเขาเอาไว้ บีลีฟไม่เคยโกรธและรู้เหตุผลทั้งหมด คุณยายจึงย้ายออกจากบ้าน ไปอยู่บ้านหลังเล็กๆตามลำพัง และก็ไม่เคยมาวุ่นวายกับพวกเธออีก หลังเหตุการณ์ต่างๆผ่านไป อาเธอร์ก็ได้เข้าไปคุยกับซันเน่พ่อของบีลีฟว่าจะขอคบและศึกษาดูใจกับบีลีฟก่อนที่จะมั่นกัน เพราะทั้งคู่ยังไม่อยากรีบร้อนในความสัมพันธ์ ไม่มีใครรู้ได้เลยว่านับจากนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้นเพื่อพิสูจน์พวกเขาอีกไหม ถ้านี่คือนิยาย ฉากสุดท้ายคงดำเนินมาจนจบแล้ว แต่ชีวิตจริงจากนี้ไปคือการเริ่มต้นของตอนต่อไปต่างหาก
จบตอนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ